สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามาชิมอาหารอีกหนึ่งร้านนะครับผมชื่อร้านว่าริมเลหมูกระทะ ไปเจอกัน นี่ครับผม ก็เข้ามาที่ด้านในร้านแล้วนะครับ ก็ ร้านเปิดแล้ว ก็สะอาดมากครับร้าน ไปดูข้างในกัน อืม แล้วก็ รอนะครับผม ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ รอ
แล้วหรอบ่
อิ่มแล้วครับ ไปกลับ พี่น้อง กลับเบิ่ง เยี่ยง เยี่ยงตามเบิดละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลูกอีสานทีวี Official ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว